ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายธินกรพลศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนนาศรีนวลวิทยา ผู้รับการประเมิน ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนนาศรีนวลวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลนาคู อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบแปด คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน สิบเอ็ด คน โรงเรียนนาศรีนวลวิทยา เป็นสถานศึกษาที่เน้นการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นเยาวชนที่มีคุณภาพ รู้จักใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการเรียนรู้และการดำรงชีวิต มีความรู้และทักษะที่จำเป็นในการเป็นพลเมืองอาเซียน มีเครือข่ายร่วมพัฒนาสถานศึกษาที่เข้มแข็ง เพิ่มอัตราการเข้าเรียนทุกระดับ ทั้งเด็กทั่วไป เด็กพิเศษ ผู้ด้อยโอกาสในเขตบริการ ลดการออกกลางคันของนักเรียน โดยมีการจัดระบบบริหารจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลตามหลักธรรมาภิบาล ผลการปฏิบัติงานตามหน้าที่ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ กลุ่มบริหารงานวิชาการของโรงเรียนนาศรีนนท์วิทยา ได้ให้ความสำคัญในการวางแผนการดำเนินงานวิชาการ กำหนดแนวการปฏิบัติการประเมินผล และการปรับปรุงแก้ไขอย่างเป็นระบบที่ต่อเนื่อง มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานของกลุ่มบริหารงานวิชาการ มีการจัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งเสริมให้ครูได้จัดกิจกรรมกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ ทฤษฎีการเรียนรู้ หรือวิธีการสอนที่หลากหลาย จัดทำใช้สื่อนวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูอยู่สม่ำเสมอ มีการศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัย จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา องค์ประกอบที่ สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา มีการบังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา บทบาทอำนาจและหน้าที่บริหารกิจการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และวัตถุประสงค์ของสถานศึกษา มีการจัดโครงสร้างการบริหารจัดการสถานศึกษา แบ่งเป็น สี่ กลุ่มงานคือ กลุ่มงานบริหารวิชาการ กลุ่มงานบริหารบุคคล กลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ และกลุ่มงานบริหารงานทั่วไป มีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากร เข้ารับการพัฒนาศักยภาพที่สอดคล้องกับการปฏิบัติงานในหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาส และความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำในกลุ่มผู้เรียน กำหนดนโยบาย แผน กลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่ายอย่างสม่ำเสมอ องค์ประกอบที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนนาศรีนวลวิทยา กำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพของผู้เรียน นำนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติ ส่งเสริม สนับสนุน กำกับ ติดตาม ให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด ส่งเสริมให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยี มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารและคณะครูมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนสถานศึกษา มีการทำงานเป็นทีม องค์ประกอบที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนนาศรีนวลวิทยา สร้างเครือข่าย เพื่อพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยโรงเรียนนาศรีนวลวิทยาได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทุกภาคส่วน มีการระดมทรัพยากรเพื่อพัฒนาการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการและด้านอื่นๆแก่ชุมชน มีจิตอาสา องค์ประกอบที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายธินกรพลศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนนาศรีนวลวิทยา มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อยกระดับพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และการจัดการศึกษา สามารถนำความรู้และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อคุณภาพครู และผู้เรียน พร้อมทั้งมีส่วนร่วมในการสร้างและสนับสนุนชุมชนแห่งวิชาชีพ กับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงานเพื่อขับเคลื่อนการเรียนรู้ของผู้เรียน จนสามารถทำให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนา และยกระดับคุณภาพผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และด้านอื่น ๆ ของผู้เรียนให้สูงขึ้น โรงเรียนนาศรีนวลวิทยา มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถในระดับสากล อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข สถานศึกษาแห่งนี้ ได้รับใช้ชุมชนและองค์กรต่างๆ มากมาย บริหารงานปรากฏเป็นรูปธรรม จนเป็นที่ยอมรับของชุมชน จากการทุ่มเทเสียสละทั้งแรงกายแรงใจของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนนักเรียนโรงเรียนนาศรีนนท์วิทยา โรงเรียนนาศรีนวลวิทยาจึงเป็นสถานศึกษาที่ทรงคุณค่า สง่างาม ปรากฏในใจของทุกคน และจะเป็นสถาบันอีกแห่งหนึ่ง ที่มุ่งมั่นสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพสู่ชุมชน สังคม และประเทศชาติต่อไป ภายใต้การบริหารงานของนายธินกรพลศรีผู้อำนวยการโรงเรียนนาศรีนวลวิทยา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านครับ